อยาก ไม่อยากกินนม
อยากเอาอะไรอีกนะ อยากเอาอะไรอีกนะเมื่อกี้หนูพูดว่าอยากเอาอะไร
กินนมแม่
อยากเอาโควต้าไม่ใช่เหรอ
อยากเอาโคได้อีกอ่ะ
โควต้าได้วันละกี่ครั้ง3 ครั้งเช้า กลางวันแล้วก็ก่อนนอนวันนี้จากัวกินไปกี่ครั้งแล้ว เช้ากลางวันแล้วก็บ่ายใช่ไหม กินไปหมดแล้วแม่เจ็บแล้วแม่ไม่มีนมเหลือแล้ว
ว่าบอกกินนมไม่ได้
ไม่ได้แม่เจ็บอะจากัวไม่สงสารแม่หรอ จากัวไม่สงสารแม่หรอโอบเป่าให้หรอเดี๋ยวปิดอันนี้ก่อนไปปิดก่อนเสียงดัง ปิดก่อนปิดก่อน โอเคเรามาคุยกันใหม่นะ จากัวรับปากกับแม่สัญญากับแม่แล้วว่าอะไร ว่าอะไร ว่าสัญญากันแล้วว่า สัญญาว่าอะไร ว่ากัวจะใช้โควต้าตอนกลางคืนมาเป็นตอนบ่ายแล้วแล้วกัวก็นอนหลับไปแล้วใช่ไหมกินไปแล้ว
ก็ยังหลับ
อยากนอนหลับอีกเหรอ ง่วงแล้วเหรอ
แล้วว่า
ก็นอนเลยลูก
แม่นอนนะแม่นอนกับกระบัว
จากัวจะให้แม่นอนกับจากัวด้วยเหรอ ตอนนี้มันกี่โมงเองจะนอนแล้วเหรอ เดี๋ยวไว้ค่อยนอนตอนกลางคืนได้ไหม
อยากนอนแม่อยากนอนก็อยากนอนกับแม่
นอนกลางคืนนะเดี๋ยวเราไปนอนกันตอน3 ทุ่มนะโอเคไหม เดี๋ยวตอนนี้เราต้องกินข้าวก่อน โอเค Are you okay?
โอเค
โอเคครับ เราคุยกันรู้เรื่องแล้วไงแล้วเดี๋ยวตอน3 ทุ่มแม่จะให้กินโอเคไหมเดี๋ยวแม่เพิ่มโควต้าให้1 ครั้ง โอเคมาจุ๊บแม่ก่อน เอาเมาคีล่าสัตว์รอบนึงสิ ฆ่าแชร์คาน ฆ่าแชร์คานถลกหนังมันออกมาให้หมดถลกหนังมันออกมาให้หมด มันค่ะ วัว มันค่ะ ควาย <laughs> เมาคีล่าสัตว์เมาคีไม่ได้ให้กินตอนนี้บอกว่า3 ทุ่มกินข้าวก่อนโอเคไหม
โอเค เราอยากง่วงนอนแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ตอนนี้ตอนนี้เพิ่งจะไม่ยังเพิ่งจะทุ่มเดียว
เราอยากง่วงนอนแล้ว
อยากง่วงนอนอะไร งั้นเราไปกินข้าวอาบน้ำนอนกัน โอเค
แม่มานอนนี่ก่อน
ตรงนี้เหรอ จะนอนตรงนี้เลยเหรอ นอนยาวเลยถึงเช้าไหม กินนมขอให้ได้กินนมใช่ไหม เรามีโควต้าให้เพิ่มอีกหนึ่งไง ตอน3 ทุ่มโอเค Are you okay?
โอเค
งั้นรอนะ งั้นเดี๋ยวจากัวกินข้าว แล้วก็อาบน้ำแปรงฟัน แล้วก็นอนอ่านนิทานนอนกันนะ โอเค bye bye ก่อน bye bye ค่ะ จุ๊บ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 สวัสดีสวยๆด้วยสวัสดีครับสวยๆสิ สวัสดีครับ ก้มหัวสวยๆ สวัสดีก้มหัว โอ้ยกราบเลยเหรอลูก <laughs> กระโดด โอ้ <laughs>